เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่ออกมายอมรับตรงๆว่าสวยขึ้นเพราะมีดหมอค่ะและก็เปิดหมดเปลือกว่าทำอะไรมาบ้างนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอามชุติมาโสดาภักดิ์โดยเธอนะคะเคยเปิดเผยมาว่าทำจมูกมาแล้ว 3 ครั้งค่ะโดยในครั้งแรกนะคะเมื่อปี 2561 ก่อนจะแก้จมูกในปี 2563 เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขณะที่กลับต่างจังหวัด โดยถูกลูกวอลเลย์บอลนะคะกระแทกอัดเข้าหน้าทำให้แกนซิลิโคนเนี่ยจมูกเอียงไปข้างหนึ่งแต่โชคดีที่จมูกไม่ทะลุนะคะจึงต้องไปแก้แล้วก็ถือโอกาสปรับรูปทรงใหม่ ต่อมาเมื่อปี 2564 เธอก็ได้ศัลยกรรมแก้จมูกใหม่อีกครั้งเพื่อทำให้ทรงจมูกนี่สวยขึ้นทำตาอีกหนึ่งครั้งเดิมทีอามชุติมานะคะมีตา2ชั้นแต่หลบในจึงทำศัลยกรรมเพื่อให้ชั้นตาเนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วก็มีการเสริมหน้าอก 300 ซีซีสืบเนื่องจากการแก้จมูกเมื่อปี 2563 เธอเลยถือโอกาส up size หน้าอกเพราะเป็นช่วงที่มีงานเยอะขึ้นไม่อยากจะลำบากกับการแต่งตัวและต้องยัดทิชชู่หรือว่าฟองน้ำจึงตัดสินใจทำหน้าอกพร้อมกับการแก้จมูกนั่นเองค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยแหละค่ะอามชุติมานะคะก็ได้ปล่อยคลิปเพลงที่เธอนะคะได้ร้อง cover ค่ะซึ่งมีชื่อเพลงว่าบักคนซั่วนะคะของทิดแอมลงใน Facebook ส่วนตัวซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายแต่ส่วนใหญ่ค่ะไม่พูดถึงเพลงที่เธอร้องนะคะแต่ทักท้วงใบหน้าของเธอที่ดูต่างจากเดิมค่ะโดยงานนี้นะคะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือดนะคะวิจารณ์กันสนั่นบางคนเนี่ยพาดพิงไปถึงเปิ้ลไอริณเลยทีเดียวโดยบอกว่าเห็นทีแรกเนี่ยนึกว่าเปิ้ลไอริณแก่ปานคนอายุ 40 ขึ้นไปเลยมากไปก็ใช่ว่าจะดีจมูกไม่ผ่านค่ะแก่และก็เกินน่าจะเยอะไปแล้วนะคะไปทำอะไรอีกคะแก่มากๆเลยไม่น่ารักเหมือนเดิมเลยตกใจหมดแบบเดิมน้องสวยน่ารักค่ะแบบใหม่คือจุดจุดจุดแก่มากหน้าเดิมน่ารักกว่าครับน้องอามหน้าเหมือนคนแก่เลยหน้าเดิมน่ารักชอบหน้าเดิมหน้าแก่ค่ะจมูกกับตาเนี่ยกบเกลื่อนความเป็นสาวบ้านๆของอามในอดีตจนหมดสิ้นเลยเนาะหน้าอามแปลกๆยิ่งมองยิ่งแปลกและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าจมูกแปลกๆแต่งานนี้นะคะก็มีชาวเน็ตบางรายค่ะออกมาโผล่ป้องอามชุติมานะคะโดยบอกว่าเพลงเพราะเสียงดีแต่งตัวเหมาะกับเพลงไม่แต่งหน้าเลิศค่ะพวกที่คอมเมนต์ว่าแก่คืออะไรคะสังคมไทยเนี่ยจอแต่จะบูลลี่สนับสนุนให้กำลังใจกันหนาเป็นไหมเมื่อก่อนน้องแต่งตัวโป๊เพราะว่าน้องก็อยากสวยคอมเมนต์น้องกันในทางลบพวกคุณคิดว่าน้องไม่รู้สึกหรอพอมันแต่งตัวแบบเดิมไม่แต่งหน้าหาว่าแก่อีกต้องทำยังไงถึงจะถูกใจโอ้ยน้องมนุษย์แล้วคุณผู้ชมเลยคะมีความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างเข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ